Hello, my students. How are you today? I hope you all great. สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ พบกับครูต้านะคะ อ้าว วันนี้ครูต้าจะมาร้องเพลงให้เด็กๆทุกคนฟังนะคะ เป็นเพลงเกี่ยวกับการถามเวลาแล้วก็บอกเวลา หลังจากนั้นครูต้าจะสอนเรื่องเลขนะคะ การนับเลขหนึ่งถึงสิบสองนะคะ อ่า ครูต้าอยากจะให้เด็กๆทุกคนเนี่ยตั้งใจฟัง ตั้งใจดูดีๆนะคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย Let's go. What time What time is it? What time is it? ตอนนี้กี่โมงแล้ว What time What time is it? What time is it? ตอนนี้กี่โมงแล้ว T H R E E T H R E E It's three it's three it's three o'clock. อ่าเป็นไงกันบ้างคะกับการร้องเพลงของครู ครูหวังว่านะคะ เด็กๆทุกคนจะชอบ แล้วก็จะร้องตามคุณครูได้นะคะอ่าต่อไปเรามาเรียนเรื่องเลขกันต่อนะคะ เลขหนึ่งถึงสิบสองไปเรียนกันเลย ตามมาค่ะ ค่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง numbers numbers ก็คือตัวเลขนะคะอ่ะมาดูเลขหนึ่งกันค่ะหนึ่งในภาษาอังกฤษคือ one สองคือ two สามคือ three สี่คือ four ห้าคือ five หกคือ six เจ็ดคือ seven แปดคือ eight เก้าคือ nine สิบคือ ten สิบเอ็ดคือ eleven สิบสองคือ twelve อ่ะเรามานับพร้อมๆกันอีกรอบหนึ่งนะคะ one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve อ่าสำหรับวันนี้ครูไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ